แต่ถ้าแม่น้ำดีมัน
นั่นเลย
ผู้ชาย
ตรงไหนมาไป ถูกไหมครับ
ไปเลยขึ้นนะ
ไปเอายาจ้า
ถึงนี่ไง
ไปได้ครับ
เอาเลยไม่เป็นเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
วันนั้นก็ยิงอะไรบุยิงวะ
ผู้หญิง
สอบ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 
เอา
อ่ะ
โอ้
ตามเลย
เอาเราตามเราข้าวไปก่อน
เรา ก็ขโมยมิเตอร์น้ำนี้กี่จุดได้อยู่ที่ใด
หลายที่ครับ
หลายที่นะครับ เอาเราไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปขายครับ
อืมขายได้ลูกละเท่าไหร่
ประมาณอะไร
ประมาณที่เขาให้เราที่เขาให้เงิน
ลูก
ผมได้ผมไปขายผมเอาที่เรียนไว้บินได้ประมาณลูก500
ลูกประมาณ500
มาไม่รวมเลย
สี่ลูกประมาณ
อืม
ต่อครั้งปีนึง5ลูกประมาณ500ต่อครั้ง
ครับ
คืนหนึ่งก็คือให้ประมาณ5หน่วย
มันกับ
เขาใช่ไหม
ครับ
เขาจะเอาประมาณ5จุด
ไม่บางที่ก็สามมันต้องหมื่นไปเลยครับ
แล้วเราเคยติดคดี
ครับ
กี่เดือนตอนนั้น
5 เดือนครับ
หลักทรัพย์นี้กันนะ
วันก่อนหลักไป200วันด้วย
วันก่อนผมแบบเปิดผมเลย
อืม พี่แล้วตอนที่ไปจับมันไปจับ ผู้ต้องหาคนนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอเหตุการณ์มันเป็นครับว่าไม่เมื่อเช้าเหตุการณ์ยังไง ตอนที่เข้าบ้านนะครับ
นี่
เราเลยนะ
ทึบดาวอะไรวะนี่อยู่
ก็คือ
ไม่ฝืนแรงเลย
ได้ติดตาม
เมื่อเช้าครับที่เราสืบสาวครับ
คือติดตาม นายจอนเนี่ย
ครับ
นะ พอรู้ว่ามีพฤติกรรมในการลักมิเตอร์น้ำ
ครับ
ครับ จุดว่าเราก็ได้ติดตามไป ติดตามจนมาพบว่า ได้ไปปรากฏตัวอยู่ที่ซอย7รัตนอุทิศนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ว่า มีการมั่วสุม เล่นยากันครับพอไปรับแจ้งกับเจ้าที่ตำรวจ โดยการนำของสวัสดิ์นะครับ ได้ เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าคณะการตรวจสอบเนี่ยผู้ต้องหารู้ตัวก่อน ก็เลยปีน หลังคาไปหลังคาลบนี้ไปหลังคาอีกบ้านหลังนึง
ครับ
ปรากฏว่าหลังคาก็แตก แต่ว่าถึงลบนี้ไปแล้วก็เจ้าที่ตำรวจสามารถจับมาได้นะครับพอมาจับมาได้ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าตรวจสอบ คนที่อยู่ที่เล่นยาทั้งหมดเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
คนเนี้ยปรากฏว่ามีหมายจับของศาล จังหวัดเพชรบุรีอันนั้นก็ว่า คดีบัญชีมา
ครับ
นะครับฉ้อโกงเอารูปพรบคอม ส่วนอีกคนนะ เดี๋ยวจะจับข้อหาเสพแล้วก็ปรากฏว่าเช็คทะเบียนประวัติเลยปรากฏว่ามีหมายจับของศาลแขวง อีก2 ไม้คือไม่ไปล้านตัวกับ
อืม
ไม่ตามเงื่อนไขของคุมประพฤตินะครับ ซึ่งเลยนำกระเด็นควบคุมตัวมาที่
จาก อะไรคนเดียวได้ไปสามคนสามขวา
ได้ครับ ได้ครับ ชี้จุดที่ไปก่อเหตุลักมิเตอร์น้ำ
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วไหมรอบนี้หลังจากนี้จำได้ไหม
ครับได้
ปล่อยนะ ได้สัญญาสาบานว่าปล่อยรอบนี้สุดท้ายแล้ว
คนไหน อยู่ไหนมันต้องไปเล่แต่เดี๋ยวไปเล่ตรงไหนกี่ทีเหล็ก
เด็กนี่
เหล็กมี
เล็กหนึ่งตัว
นี่เหล็กเล็งตูมี
เร่งตูเล็กเร่งตู
จะอ้อนมีสัญลักษณ์
อืม อืม
ข้างบน
อืม
นี่ห้าคนใช่ไหม
คงจะที คงจะที
นี่ตั้งแต่ก็ทำงานนี่แหละนาย
ไอ้นั่นบทเมนูเลยกลับไป
ที่กำลังเราได้ตรงนี้
ไอ้ ยันยงอ่ะยันยงไปตลาด
พอมันสวยมาดิ
ไอ้
มากกว่า
ที่ถูกจับ จำได้ไม่แล้วเด็กเขามาเอาใช่ไหมเขามาเวียนตามหลอกเลยฉันบอกว่าไหนเจ๊นั้น
9 ไอ้1 2 ครับ19
ใช่ครับ
เริ่มไหม
อ๋อตรงนี้ อ๋อ อันนั้นมานี่อันนั้นมานี่ลองกันนะ
นั่งลง
นั่งดิ
ยอมยอม